สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ได้รับของฝาก ของสาวน้อยทำสวน ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ที่แสน ชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลัง ใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ปราณี หลั่งไหล พอแล้วเลิกเดี๋ยวจบ ขอบคุณสาวน้อยที่น่ารักของพี่ มันเป็นความน่ารักเป็น ความมีน้ำใจของกลุ่มปลูกผัก หลายๆคน ของทุกๆคนเดี๋ยวขออ่านจดหมายรักของสาวน้อยหน่อยสิ สวัสดีค่ะเจที่รักของน้อง ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณในความปรารถนาดีที่มีให้กับน้องๆเสมอมา เป็นพี่ยามท้อ เป็นพ่อยามน้องหวั่นไหวยามป่วยเฝ้าดูแลใจ เจ้คือผู้ให้เรื่อยมา สิ่งที่ฝากให้ปลูกให้อาเฮียน้องเก็บกินทุกวันคืน ติ้วจ้า1 2ใบบัวบก 3อ้อยดำไทยเอาไว้ต้มให้คุณยายดื่ม ปลูกก่อนนะจ๊ะ 4มะเขือม่วงกรอบ ดกทนอร่อยหลายจ้า รักและคิดฮอดหลาย จากสาวน้อยลายมือสวยไหมล่ะ สวยไหม นะสาวน้อยลายมือสวยมาก ขอบคุณมากๆน้องน้อยที่น่ารักของพี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่ ตั้งกล้องแพลบ ตั้งกล้องแล้วก็จะได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ลืม มาแล้ว เดี๋ยวเก็บจดหมายรักไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวใส่กรอบไปเลย มันเป็นความน่ารักของพวกเราจริงๆ คือทั้งที่รู้ว่า มองไม่ค่อยจะมีปลูก <laughs> มีหลายคนที่แบบจะส่งนู่นส่งนี่มาให้นะดีนะทักอะไรนะบอกล่วงหน้าเราก็ขอปฏิเสธไว้ก่อนเพราะมันไม่มีหม่องจริงๆอันนี้สาวน้อยเขาส่งมาแล้วไงเขาถึงจะบอกไม่งั้นก็จะปฏิเสธ แต่ นี่ สาวน้อยเขารู้ว่าบ้านเราไม่มีอะไรเมื่อก่อนเราก็ปลูกต้นติ้วอยู่ อันนี้น่าจะเป็นต้นติ้ว ติ้วแน่นอน โหเดาผิด <laughs> บายบายบายเดาผิดบายบายบัวบก <laughs> นี่ ใบบัวบก ใบบัวบกกับ ผักแว่นแก้วมันคนละอย่างกันนะเคยให้มาแล้วแล้วมันไม่เกิดไง เน่าตาย น้องน้อยเขาจำได้แบบไม่รู้เขาเคยให้พี่มานะรอบหนึ่งพี่ก็ ทำใบบัวบกตาย อันนี้ เดี๋ยว เอามาลงหม่องนี้ เดาผิดเนี่ยนึกว่าติ้ว ว้ายหน้าแตก เนี่ยความน่ารักของพวกเราจะเป็นอย่างนี้แหละ คือเขาเห็นเราชอบปลูกอะเหมือนแบบคนที่ เพื่อนๆ ที่น่ารัก ที่ติดตามช่องเราแล้วเขาไม่ได้ทำช่องใช่ป่ะเขาก็ เห็นเราชอบปลูกนู่นปลูกนี่เขาก็จะส่งไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มาให้อะไรแบบเนี้ย เห็นไหมแต่เราต้องปฏิเสธเพราะว่ามันไม่มีที่ เผลอๆต้องเวนคืนที่ <laughs> ติ้วติ้ว นะ เป็นไงจ๊ะติ้ว แม่ เดี๋ยวจะไปเอายังไม่รู้ลงหม่องไหน แล้วก็ อ้อย อันนี้ก็ต้องหาที่กันเนี่ยดูของสาวน้อยดิเห็นไหมอ้อยที่อ้อยให้อ้อยดำ ขยายไปเดี๋ยวจะต้องมีการย้ายเดี๋ยวกินให้หมดก่อนแล้วจะไปปลูกด้านหลัง เพราะว่าเดินผ่านแล้วใบมัน ครูด เดี๋ยวมองเนี้ยเดี๋ยวจะย้ายไปปลูก ด้านหลังตรงนู้น เดี๋ยวตัดกินก่อน นะใครสนใจไปที่ช่องน้อยทำสวนไปหาซื้อได้ นี่อ้อยดำ อ้อย เป็นสมุนไพรชั้นดี ปลูกง่ายนะไม่ยากเลยเนี่ย วาง แล้วก็เอาดินกลบหน่อย สรรพคุณทางยา พวกนี้ที่สาวน้อย ปลูกหลายๆอย่าง อ้อยจะมีสรรพคุณอ้อยดำจะมีสรรพคุณทางยา ไหนขอชิมหน่อยได้ป่ะ เอาลิ้นแตะๆเอ้ย <laughs> อะไรแรบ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 เอาลิ้นแตะๆ ต้องปลูก เราปลูกเป็นแล้วไม่มีปัญหา อันนี้ มะเขือม่วงกรอบ เดี๋ยวต้องไป โรยไว้หม่องไหน ขอบคุณมากๆนะจ๊ะสาวน้อยที่น่ารักของพี่ เดี๋ยวพี่ก็ต้องหาเวรคืนที่กันเนี่ยถ้าไลน์มาบอกพี่ก่อนพี่ก็จะไม่ พี่จะไปปฏิเสธเลยนะ มีหลายคนที่จะส่งนู่นส่งนี่มาให้ดีที่เขาบอกก่อนเอานู่นไหมเอานี่ไหมคะอะไรเงี้ยเอานั่นไหมคะ พอดีมีนี่คุณต้อมอยากปลูกไหมอะไรแบบเนี้ยเราคือยังไงคือถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ แต่มันไม่มีที่ ยอมรับว่าเราไม่มีที่ คือที่มันมีแต่มันไม่โดนแดดเพราะพืชบางชนิด หลายๆชนิดมันต้องโดนแดด แต่มองเนี้ยเห็นไหมล่ะ เขาแทบจะไม่โดนแดดโดนแดดก็โดนนิดๆหน่อยๆอ่ะ อยู่ใต้หลังคา แถมมีต้นมะม่วงบังอีกอ่ะ เราก็เลยคิดว่า ไม่รับมาดีกว่า แต่ของสาวน้อยนี่เดี๋ยวพี่ก็ จะเอาไปปลูกด้านหลังเดี๋ยวไปแทรกๆก่อน เนี่ยความน่ารักของพวกเราเป็นอย่างนี้แหละ จะดูแลอย่างดี ได้ดีนะที่มา คลิปนี้ไม่รู้จะปล่อยตอนไหนนะ แต่ที่น้อยส่งมาให้วันนี้วันรุ่งขึ้น ไปงานสีดำดีที่ส่งมาวันนี้ ดีที่ พัสดุส่งมาพอดีโทรมาพอดี เดี๋ยวจะปลูก นี่ก่อน เนี่ยปลูกนี่ก่อน เอามาจุ่มไว้ก่อน นี่ดีกว่า ปลูกใบบัวบกก่อน ทำไว้นะคลิปอ่ะอัดเข้าไปไม่ต้องไปสนใจยอดวิวนะจ๊ะทุกคน อยากจะบอกให้ อัดคลิปสั้นสลับคลิปยาว อยากจะบอกว่าไม่ใช่บอกให้ <laughs> มาพูดอย่างนี้ทุกวันนี้ก็เพี้ยนๆงานไม่รู้ อยากให้อัดคลิปสั้นสลับคลิปยาวไป สำหรับมือใหม่หัดปลูกคนไหนที่ ฝีมือดีละ สามารถแชร์ ประสบการณ์ในการปลูกได้ ให้เพื่อนๆ คือทุกคนจะมีใครรู้ไหม ทุกคนจะมี เพื่อน ที่รักการปลูกมาติดตาม ช่องเรา คือแบบ ชอบใครชอบมันเงี้ย ของเราคนที่ไม่ชอบ ห้าวๆห้วนๆเขาก็ไม่ดู ดูที่เราทำ อันไหนที่ดูแล้วมีประโยชน์ก็ดูไปแล้วกันไม่ต้องฟังเสียงเราก็ได้ <laughs> ถ้าไม่ชอบเสียงห้าวห้วนๆเราก็ไม่เป็นไร ทำไงได้เกิดมามันก็เป็นอย่างนี้แหละ พยายามพูด หวานๆมันพูดไม่ได้ไม่ใช่ตัวตนของเราเราไม่อยากฝืน เราไม่รู้จะฝืนไปทำไม มันไม่ใช่ธรรมชาติของเรา ปลูกแบบง่ายๆนะนี่ถ้าโดนฝนนะโอ้สบายเลย จุ่มเข้าไปอย่างนี้ ง่ายมาก เขาไม่ดื้อไม่สน แต่คราวที่แล้วมันดูตายได้ไง <laughs> เรียบร้อยแล้วเสร็จ ตั้งไว้ นี่เอาไปหม่องไหนยังไม่รู้เดี๋ยวก่อน หาที่ก่อน หาหม่องที่จะไปลง มันเต็มอ่ะมันต้องแทรกอ่ะ มันต้องแบบแทรกๆไปนะ เราเคยปลูกติ้วไว้ตรงนู้น หม่องนู้นอ่ะเป็นติ้ว แล้วก็ มีอันเป็นไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยหา เอาลงนี่ก่อนก็ได้มั้งนี่ ลงนี่ก่อน ลงตะกร้านี่ก่อนดีกว่า เอาแบบ อยู่ในนี้ก่อนนะจ๊ะ ติ้ว ไปสนใครสนใจไป ดูอ้อยที่สาวน้อยทำสวนสาวน้อยเขาอยู่ภูเก็ต เมืองภูเก็ต เมืองท่องเที่ยว ใครไปเที่ยวแวะหาน้อยฝากหอมแก้มทิ้ง <laughs> จุ๊บทีหนึ่ง ใครที่ชอบฟังเพลงเพราะๆไปเลยไปเลย ไปที่ช่อง อ้อยหวานชันนิ่มเจาะกลุ่มนะช่อง คาราโอเกะเนี่ยคนที่รักเสียงเพลงคนที่ชอบร้องเพลงเนี่ยเป็น ช่องเจาะกลุ่ม เข้าใจใช่ป่ะ เนี่ย ใครที่รัก ชอบเสียงเพลงร้องเพลง ไปดูที่อ้อยหวานชันนิ่มนะช่องสาวน้อย น้อยเอาช่อง อ้อยหวานมาปักหมุดให้เพื่อนๆไปดู ไปฟังเสียงเพราะๆของสาวน้อยเนี่ย ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิต ผู้สาว ป้านาร้องผิดป่ะ วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจน มันลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ ยิ่งเขายิ่งไกล นะ เฮ้ย มันคุกคุกกักขักไหม <laughs> บ้าบอคอแตกนะ พี่ต้อมเลอะเทอะแทนที่จะหมุนหมุน นี่ของสาวน้อย เอาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปเอาดินมาให้นะ เอาดินมากรบไว้เดี๋ยวก่อน รอแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะจ๊ะ ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา การศึกษามีน้อยขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเดินละโชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ เอาดินมาแล้วเอาดินมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเทเลยเท ดินอะไรก็ได้แล้วแต่ ใครมีดินอะไรก็ปลูกไปนะจ๊ะทุกคน ใครสนใจ เอาช่วยขายช่วยขาย สนใจติดต่อ 0817593549 แอดไลน์ไปอุดม3549นะจ๊ะ ปลูกกันง่ายๆแบบนี้ เสร็จเรียบร้อย รดน้ำ โอมจะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาลงเสน่ห์ ทีนี้ก็รอว่า จะเติบโต หรือ <laughs> จะเดี้ยง เพราะอยู่กับพี่ต้อมนะถ้าเกิดรากแข็งแรงนะยังไงก็สบาย รับรองได้โตแน่นอนอันนี้อัดคลิปตอนเย็นด้วยเพราะฉะนั้น มีเวลาพักหายใจตั้ง กี่ชั่วโมงตั้งหลายชั่วโมงเนาะ อายุมากๆแล้ว ไอเนี่ยเหมาะสำหรับเรามาก นี่กี่ลิตร นะ ประมาณกี่ลิตร 1.5 ลิตร เนี่ย10 ลิตรยกไม่ไหวแล้วเท่าแล้วเนี่ย เห็นป่ะ คือเหมือนแม่อายุมากๆแล้ว จานกระเบื้องเนี่ยเห็นไหมจานกระเบื้องที่เคยหยิบเคยจับเคยยกขึ้นมาได้เดี๋ยวนี้แม่ยกจานกระเบื้องไม่ได้แล้วอ่ะ เราถึงบอกว่าชีวิตมนุษย์ของเรามีการเปลี่ยนแปลงเสมอ อนาคตข้างหน้าพวกเราก็เป็นแบบนั้นแหละจ้ะ เรี่ยวแรงพลังมันถดถอยไง เราก็เตรียมพร้อม วัยชราของเราให้ดีๆ ทุกวันนี้ก็พยายาม ดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพราะเราต้องดูแลแม่ด้วย ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกๆคน นะ น้องบีก็ดูแลแม่ ดูแลแม่ดูแลครอบครัวทำมาหากิน โอ้ย เห็นน้องบีแล้วก็เหนื่อยแทน คือพวกเราเนี่ยมีภารกิจหน้าที่ต้องทำทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าวันไหนที่เราเหนื่อยงานยุ่งตอบคอมเมนต์อย่างเดียวพอ ไม่ต้องกลับไปหาเพื่อนๆตอบคอมเมนต์ก่อน เพราะไม่งั้นมันจะมีอะไรบ้าง คืออย่างที่เคยพูดอยู่เสมอว่าร้อยพ่อพันแม่ ถ้าตอบคอมเมนต์อย่างเดียวแล้วไม่กลับไปหาเพื่อนๆ ก็จะมีคนที่มาทวงเขาเรียกทวงคอมเมนต์ <laughs> ตามมาทวงคอมเมนต์ แบบนี้ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่ต่างจิตต่างใจต่างความคิด ทั้งที่เขาทำด้วยเขาก็น่าจะรู้ดีว่า เวลาของพวกเรามันต่างกัน ถึงแม้จะมี24ชั่วโมงเหมือนกันแต่ภารกิจหน้าที่ที่ทำที่ใช้ชีวิตอยู่ดำเนินชีวิตอยู่มันต่างกัน บางคนเขาทำช่อง YouTube อย่างเดียวอัดคลิปแล้วก็นั่งวันๆทำแต่ช่อง YouTube เขาไม่มีภารกิจอ่ะ ใช่ไหมเขาก็จะมีเวลาตามซับ มีเวลาไปคอมเมนต์มีเวลาไปหาเพื่อนๆมีเวลาโปรโมทช่องของตัวเอง น่ะ เขาจะมีเวลาแบบนั้นแต่พวกเราอ่ะส่วนมากหลายคนเนี่ยมันมีภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำกันทั้งนั้นเลย ยิ่งงานสวนงานครัว ของเราทำคนเดียวอ่ะ ตื่นเช้ามาตี 4ปล่อยคลิปแล้วก็ตอบคอมเมนต์ช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นคือทำหลายช่องไงเราก็ตอบนู่นตอบนี่ คือเราเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์ทุกช่อง แต่ตอนนี้ถ้าเราเหนื่อยเราจะตอบอย่างเดียวแล้วเรามีอยู่2ช่อง ที่เราคิดว่าเราจะพักจะไม่กลับไปหา แต่การที่ไม่กลับไปหาเนี่ยยอดวิวมันจะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าใจใช่ไหม คือเราไม่กลับไปหาใครก็ไม่มีใครเห็นเราแค่นั้นเอง มันเป็นธรรมชาติ แต่ถ้า เราคิดว่าเราทำช่องเจาะกลุ่ม เราก็ขยันลงคลิปเดี๋ยวช่องมันลอยตัวเอง พอช่องลอยตัวเองเดี๋ยวจะมีคนรักการปลูกมาเจอเรา เพราะพวกเราคือ ช่องเจาะกลุ่ม นะจ๊ะเข้าใจใช่ไหม เข้าใจแล้วก็ลงคลิปไปรัวๆลงคลิปสั้นสลับคลิปยาว ถึงแม้ตอนนี้ มันจะเพี้ยนๆ YouTube มันอาจจะแบบเพี้ยนๆอย่าง short video บางทีก็ไม่มีคนเห็นเข้าใจไหมในขณะที่ มีการปรับปรุงแก้ไข เดี๋ยวเรายกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยนะ เอาง่ายๆเลย เดินระบบไฟใหม่ นะ บ้านเราเดินสายไฟใหม่หมดเลย100 ท่ออะ ต้องทำไง ต้องปิดต้อง นั่นเบรกเกอร์ใช่ไหม สับคัทเอาท์ นั่นแหละแล้วไฟก็ทุกอย่างจะดับหมด ดับหมดเลย แต่ถ้าเรายังมี ปลั๊กพัดลมเสียบอยู่นะแล้วในขณะที่พัดลมยังทำงาน พอ ร้อยสายไฟนู่นนี่นี่นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วพอ เปิด on breaker ปุ๊บพัดลมทำงาน พัดลมที่เสียบปลั๊กอยู่นะก็เหมือนกับพวกที่เขา ดูช่องพวกเราพวกวิวพวก sub ในขณะที่แก้ไขอัลกอริทึมทุกอย่างมันจะหยุด ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะหยุดลงในช่วงที่มันแก้ไข เข้าใจใช่ไหม บางครั้ง ลิงก์ของเรา ไม่มีใครเห็น น่าจะเข้าใจนะถ้าเราพูดแบบนี้ <laughs> คือเข้าใจของตัวเองไง เพราะฉะนั้น ปล่อยให้มันแก้ไขปรับปรุงไปให้มันสมบูรณ์ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆไอ้นั่นเอง มันจะค่อยๆอัปเดต แล้วก็คนที่ ดูเราอยู่แล้ววิวมันจะเพิ่มขึ้นมาตึ้ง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  นั่นแหละ ตอนนี้มันแก้ไขนู่นนี่นี่นั่นเลอะเทอะเปื้อนไปหมดแล้วตอนนี้ เราทำได้อย่าง เดียวคือตามพี่เขาแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากก็ขยันลงคลิปไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจ ทำไปจนกว่าเราจะไม่มีแรงแค่นั้น เราจะพูดเสมอ ทำไปจนกว่าพวกเราจะไม่มีแรงถามว่าพวกเราทำกันจนแบบ เนี่ยทำไหวไหมทำไปตลอดอายุไขเราได้หรือเปล่าปลูกผักเนี่ย ยกดินยกย้ายกระถางเนี่ยทำได้ป่ะ ฮะทำได้ตลอดชีวิตไหม ไม่ได้ ถ้ามีการเจ็บป่วยไข้ก็ทำไม่ได้แล้ว ใช่ไหมเจ็บป่วยนี่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เอาไม่เจ็บป่วยอ่ะ เริ่มแก่เฒ่าชราแล้ว เรี่ยวแรงพละกำลังเริ่มถดถอย ก็ ต้องพักต้องหยุด เป็นเรื่องธรรมชาติ ทำในขณะที่เรามีแรงเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะย้ายละเห็นป่ะ ข้าวตอง ภูคาวของน้องยาช่องเกษตรพาเพลินนะ กับ ผักขยงไม่ค่อยงาม เดี๋ยวหาที่ย้ายก่อน <laughs> ยังไม่รู้จะย้ายไปหม่องไหน อ่ะ ดีๆนะดีๆนะอยู่ดีมีสุขนะจ๊ะ ใบบัวบก ประโยชน์เยอะ เอาไปปั่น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  แก้ช้ำใน ส่วนนี้ ไปหาหม่องก่อน ขอฝากไว้ตรงนี้กันนะตรงนี้แบบถ้าฝนตกก็จะโดนฝนนะเนี่ย วางไว้ตรงนี้กัน เริ่มมืดแล้ว วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยปลูกเดี๋ยวค่อยปลูก ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนฮ่าฮ่าหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ทำงานทำการแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพออกกำลังกายกันด้วยนะ ฟ้อนรำเต้นรำเปิดเพลงเข้าไป นะจ๊ะ มันทำให้สุขภาพเรา ได้เลือดลมไหลเวียนมั่งเฒ่าแล้ว หลายคนยังไม่เฒ่าก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ช่องเล็กช่องใหญ่ให้ความรู้หมดเลย เพราะฉะนั้นกดติดตามได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้ว สู้ไปด้วยกัน มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาหนึ่งสมองสองมือทำจะไม่ทำให้เราอดตายถึงไม่รวยแต่ไม่มีวันอดตาย แค่นี้นะ